สวัสดีครับ วันนี้ผมเอก รีแม็ก รีเมนะครับ วันนี้ผมมาอยู่โครงการ ทาวน์โฮมพฤกษาวิลล์นะครับ ตรงพุทธสาครนะครับ โครงการนี้นะครับก็คือเดินทางได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ก็คือ มาจากทางเพชรเกษม แล้วก็มาจากแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนพุทธสาครนะครับ จากถนนพุทธสาครมาถึงโครงการประมาณ หนึ่งกิโลนิดๆนะครับ แล้วก็มันสามารถไปออกทางบางบอนเพื่อไปออกทางออกทางบางบอนห้าเพื่อจะเข้าทางพระรามสองก็ได้นะครับผม บ้านหลังนี้นะครับเป็นทาวน์โฮมนะครับของของพฤกษานะครับเนื้อที่อยู่อยู่ตัวบ้านอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน เก้าสิบหก ตารางเมตรนะครับ เป็นสามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ ตัวบ้านเองนะหันหน้าทางทิศเหนือนะครับผม ก็จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับหนึ่งเลยคือเจ้าของซื้อมาใช้งานน้อยมากนะครับผมและอันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของเอ่อ ที่เขาปรับปรุงบ้านไว้พร้อมอยู่เลยนะครับผมก็คือจะมีแอร์ผ้าม่าน มุ้งลวดเหล็กดัดนะครับ แล้วก็ต่อเติมครัวด้านหลังไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเชิญชมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ตัว บ้านนะครับหน้ากว้างอ่ะประมาณ ห้าจุดเจ็ด เมตรนะครับผม ครับเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับก็ในตัวบ้านนะครับ ก็จะมีเป็น หนึ่งห้องน้ำ นะครับผมแล้วก็ จะมีเป็นกับเป็นห้องครัวในนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีส่วนต่อเติมนะครับผม นะครับก็จะมีห้องน้ำอยู่ครับ ครับในส่วนหลังบ้านก็มีการทำไว้แล้วนะครับก็จะมีทำหลังคาไว้พร้อมแล้วนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำแทงน้ำไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปจะขึ้นไปสู่ชั้นสองของตัวบ้านนะครับ ชั้นสองตัวบ้านเนี่ยก็จะเป็น สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับผม ในส่วน ทางขึ้นบันไดก็จะมี เหมือนเขาเจาะเป็นไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับทำให้ไม่มืดนะครับ ครับห้องน้ำก็จะมีที่กั้นกระจกไว้ให้นะครับผม แล้วห้องนอนใหญ่ก็สามารถวางเตียงหกฟุตได้อย่างสบายๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิวห้องนอนใหญ่นะครับ ที่หันไปทางหน้าบ้านพอดีนะครับผม แล้ว ครับ ก็ห้องนอนเล็กสองห้องนะครับ นี่เป็นห้องแรก ครับ ก็สามารถนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง นะครับ ผมเอกรีแม็กนะครับ สวัสดีครับ